ไม่เหนื่อยเหรอฮะ ผมเหนื่อยนะครับผม จริงๆก็ต้องบอกว่าทั้งหมดที่ทำไปนะครับเป็นการแสดงนะครับ จริงๆเป็นคนเต้นไม่เป็นเลยนะครับผม โอ้ทำไมต้องโอ้โหขนาดนั้นนะฮะ สนุกกันไหมฮะ สนุกนะครับ อ๋อผมค่อนข้างทุกข์นิดนึงนะครับ ขอร้องนะครับอีกครั้งนะครับใครถ่ายวิดีโอไปอย่าลงซีนนี้นะครับ ลงไปถึงซีน มุกทุเรศทุเรศด้วยนะครับผม เอาจะเอาอีกนะฮะ จริงๆก็หมดเวลาแล้วนะครับผม เขาจ้างมาเท่านี้นะครับผม ฮะ แถมเหรอฮะ เอาอีกเหรอฮะ ผมอยากฟังเสียงด้านบนบ้างนะครับ คนเงียบนะครับทุกคนเงียบนะครับ ด้านบนนะครับบัตรสามร้อยแล้วก็บัตรห้าร้อยตรงนั้นนะครับ ส่งเสียงดังๆนะครับเอาอีกไหมครับผม ขอบคุณทุกเสียงที่ถาโถมเข้ามานะครับผม เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหรือว่ายังไงฮะ ไม่เอาแล้วหรือว่าห้าเพลงหรือว่ายังไงฮะ เอาอีกไหมครับด้านบน ใครเหยียบอะไรหรือเปล่าครับเมื่อกี้ เอาอีกนะฮะโอเคนะครับเขาเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดนะครับ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ ถ้ารู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ ให้เธอ ให้มั่นใจแค่นี้ พี่อู๋พี่อู๋ พูดไม่ค่อยเก่ง ใจพี่ป้างพี่ป้าง
อ่าฮะ
แต่รู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ
ใครอีกครับ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เธอ ไอ้รักเธอ อ้าง เลียว